รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอเบลพี่ เห็น
เฮ้ยสามสองข้างหลังใครวะ
เฮ้ยสามสองข้างหลังใครอ่ะ
พี่ตัวแรงตัวแรง
ใครอ่ะดูดิ
ใครอ่ะ
ตัวตัวแรงแรงทางโค้งอ่ะ
เฮ้ยอย่าจิ้มมั่วเฮียรถสีขาวเนี่ย
เออว่ะรถสีขาวเดี๋ยวโดนนี่นั่นอีก
ไม่ใช่ปะ
เฮ้ยจอดดิเฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ ไปดูดิใครอ่ะ
กลัวพี่อย่าเพิ่งมาทัก
น้องผมน้องผมน้องผม
ไม่ใช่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 
น้อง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 
พี่ออกไปผมกลัว
เย้ใครวะ
ไอ้กาว
พี่เคนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ข้างหน้ามึง
อย่าอย่าจิ้มรถขาวมั่วนะเว้ยเฮีย
มีกล่องมีกล่องซ่อมปะ
มี
ไอจูมีกล่องซ่อมไหม
อยู่อยู่รถผมอ่ะเอาไหมพี่เดี๋ยวผมเบิกเบิกเอาแป๊บนึง
แล้วที่ที่ตู้มีไหม
ที่ตู้ไม่มีเลยอ่ะ
ล็อกปิกไม่มี
พี่มีพี่มีกล่องซ่อมมาเลย
ไอ้ล็อกมันมันอยากเล่นกับเรา
คนจากอู่อยู่ไหนวะ
เอออ๋อไม่ใช่
ไม่แล้ว ไม่แล้วพี่เด่นเขาไปไหน
ไหนวะ
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
นู่นนู่นนู่นตรงไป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 ขวาขวา
ขวาขวาขวาคลิปขวาขวาขวา
ตรงไปขวาตรง
ข้างหน้าข้างหน้าเลยอูอูอู
แยกทางซ้ายเข้าช่างแยกซ้ายเข้าช่างแยกซ้ายเข้าช่างแยกซ้ายเข้าช่าง แยกซ้ายเข้าช่างเข้าช่างแยกซ้ายเข้าช่าง
เนี่ยบัมดี้บัมดี้ฟูเรีย
เออบัมดิเอาดิ
บัมตกน้ำไปเลยบัมตกน้ำไปเลย
ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้ออก
บัมตกน้ำไปเลยบัมตกน้ำไปเลย เอาไอ้เหี้ย
ออกมาออกมาพี่แบงค์ออกมา
เอาแม่งดิ
เอาสามห้าเกเนี่ยเอาสามห้าเกก่อนเลย
เอาสามห้า
เอาสามห้าเกก่อนเลย
เอาตัวหลุดดิเอาลงมาตัวหลุดดิ
อ๋อกูฮอตจัด
เอาเฮียรถปัญญาอ่อนเฮียนี่ดิ
กูฮอตจัด
ตั้งอยู่
นู่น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 ฟูเรียขวามือจาก
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา
ช่าง
อะไรอะฟูเรียมันขับหนีกูไม่ใช่หรอ
บัมไม่ได้อ่ะ
เออมึงหนีเข้ามาทำไมฟูเรียเนี่ย
ไม่แล้วหนีเข้ามาทำไมอ่ะเฮ้ย
หนีเข้ามาทำไมอ่ะหนีเข้ามาทำไม
มึงมึงตามพวกกูตอนไหนก่อนฮัลโหลมึงตามพวกกูตอนไหนก่อน
มานี่ไงกูจะเห็นป้ากูจะเห็นป้าควาย
โอ้โหเหี้ย
คลิปนี้อยู่ใกล้สาอย่าจอดนิ่งใกล้สาน้องเดี๋ยวโดนปั๊ม
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ออกจากอู
ขึ้นรถขึ้นรถ
ออกมาออกมาออกมาออกออกออก
เหี้ยอะไรสัตว์
พอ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 เราลงน้ำเยอะแล้วเนี่ยเฮีย
ไม่นี่มันอยู่ในสาย
ไอ้เชี่ยโง่ไอ้สัตว์เชี่ยจอก
กูกูที่กู
เอาแม่งหายไอ้พวกเฮียเนี่ยเอาแม่งหาย
โง่มันด่าเราโง่พี่
ร้องโง่ควายขับหนีอ่ะเฮียสภาพเอาดิมึงลงเลยดีกว่าต้องบัมหรอกลงเลยดีกว่า
แล้วเลือดมาไหมเอ้ย
ข้างในน่ะตรงนั้นน่ะตรงแลนดำอ่ะตรงแลนดำก่อนเลย
เอาให้สุดเว้ย
เอาสามารถสามารถสามารถจะพังแล้ว
เฮ้ยควันขึ้นควันขึ้นมันต้องลงแล้ว
มันดับแล้วมันดับแล้ว
มันดับแล้วมันดับแล้ว
ฟังอูฟังอูฟังอู
มันดับแล้วไอ้เหี้ย
ลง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 ตรงนี้
ฟังอูฟังอูไปดูฟังอูหน่อย
ไปอูก่อนอย่าเพิ่งลงไปอูก่อน
ชนหรือเปล่าชาชน
อูตีแล้วอูตีแล้วคลิป
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ จากระวัง
ลงแล้วเฮ้ยลงแล้วเฮ้ย
ล็อกรถพี่ล็อกรถล็อกรถ
เอ้ยไอ้นี่นู่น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 เดินเดินนะเดินเดินเดิน
มึงมา
เฮ้ยอย่าขี่เข้าไปดิ
มึงมา
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เอาเกาเอาเกาเอาบัตรเกากูดิ
โง่เหี้ยบักหลามไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ทำเหี้ยอะไรได้เหรอทำเหี้ยอะไรพวกกูได้สัตว์
กระบือเอาบัตรเกากูดิ
พี่ป๊อปไปเล่นที่อื่นเลยพี่ไปเล่น
เฮ้ย Yinyang อย่าเล่นแยกกันอย่าเล่นแยกกัน
ไอ้จักมากูมาไอ้จักมา
แม่งเอ้ยหน่วยจัด
กูบอกให้มากูไอ้จักไอ้สัตว์โทษ
เลยเหี้ย
ไว
โอ้ยสัตว์เหี้ย
ไปกูไปกูเปล่าไอ้สัตว์บูดีอะไร
แอคเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรสัตว์กูยังไม่ตาย
มาดิ
ขี้เพื่อนเลยสัตว์โอ้ชิบหายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยอะไร
ไหวไหวไหวเว้ยไหวเว้ยดีดีไหวอย่าคิดกันเอง
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยแบงค์สัตว์มึงเก่งเหรอไอ้เหี้ย
เก่งกว่ามึงอ่ะ
เก่งกว่ามึงไอ้สัตว์
มึงอย่าแผ่วดีพวกมึงแผ่ว
เฮ้ยอย่าไปกระจุกกันดิวะตอนนั้น
มึงแผ่วปะเนี่ยไม่ไม่มึงแผ่วปะเนี่ยกูถาม
เฮ้ยสวย
ชิคจอก มาดีดีเฮียโง่
ดีมาดีกลัวหมัดต่อยกับมึงก็ได้ดิ
คิมสวยน้องโอ้โหเหี้ย
ไหวพี่กูเปล่า
มาดิมาดิมาดิกับอาวุธต่อยก็ได้ดิมาดิควาย
ควาย
ใช้ไปเหี้ยยาใช้ร้อยอันไม่น่ากูหลอยควายโง่ ถุนเหี้ยสมเพศ
นั่งตีกันอยู่เลยควายเอาพูดดิพูดดิ
พูดดิพูดดิพูดได้เยอะมึงตอนคนเยอะดิปัญญาอ่อน มาดิมาดิพูดดิพูดดิ
ตัดให้
พูดดิพูดดิพูดดิไอ้ควายพูดดิ พูดดิปัญญาอ่อน
อุ้ย
Yinyang ออก Yinyang ออกเก็บอาวุธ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 
แค่หมัดมีปัญญา
เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ เก็บอาวุธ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 
ถามจริง
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
ถามจริงปัญญาฆ่ากูปะ
ออกออกจากพื้นที่ด้วยครับ
มีปัญญาฆ่ากูปะกูใช้แค่หมัดอย่าไอ้เหี้ยกระจอก
ออกจากพื้นที่ด้วยครับ
สู้กูไม่ได้ไปแต่นิดเดียวแล้วครับไอ้สัตว์
ขออุ้มนะ
ไอ้เหี้ยมันบ้าเหี้ยอะไรเนี่ยโดนจับไม่รู้ตัวอีกสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยกระจอกเลยครับกูใช้แค่หมัดยังสู้กูไม่ได้เลยนะครับไอ้สัตว์
เอามาไว้ฝั่งเอามาไว้ฝั่งรางหญ้าเนี่ยเอาเอาพวกพวกหญ้าเนี่ย
หมอครับมาครับเข้าอุ้มศพเลยครับหมอ
กูเอารถไหนกลับ
อันนี้ไปสอนอหมดเลยนะ
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนใส่พง
ฮัลโหลฮัลโหลครับอันนี้อันนี้คือเขาอุ้มเพื่อนอยู่นะ Yinyang เนี่ยเอาไงครับ เนี่ยข้างหลังอ่ะนะเห็นไหมเห็นไหม
ยิง
ยิงเลยไหม ยิงเลยไหม
ไม่ไม่นาน เองก็ต้องอย่าลืมว่าหมอกับตำรวจต้องทำงานเป็นทีม